สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 6985 TAROT Studio นะคะ คลิปนี้เป็นคลิป random นะคะสำหรับ topic ที่จะทำขึ้นมานั้นเป็น topic ที่มีชื่อว่าสิ่งที่คนรอบตัวและเขาเกรงใจในตัวคุณ ไอใช้ไพ่สองสำรับนะคะ การอ่านไพ่เป็นการอ่านแบบพลังงานรวมนะคะไพ่สำรับนี้เดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าสิ่งที่คนรอบตัวเกรงใจในตัวคุณนั้นคืออะไร หนึ่งเหรียญ ความร่ำรวย ฐานะ ความมั่นคงในด้านทรัพย์สินเงินทองอ่ะคุณ ที่ทางเยอะ มีบ้านช่องห้องหอให้เช่า เกรงใจในบารมีเดี๋ยวขึ้นค่าเช่า <laughs> อย่างนี้หรือเปล่า ภูมิจิตภูมิธรรม ความรู้ภายใน พลังงานนักปฏิบัติ ความเป็น The High Priestess มีกิริยาวาจาที่ลุ่มลึก ละเอียดลึกซึ้ง เข้าถึงผู้คนง่าย เข้าใจถึงผู้คนง่าย เข้าถึงหัวจิตหัวใจผู้คนน่ะเกรงใจในความเป็นผู้ดี มีมารยาท รู้กาลเทศะ แถมมีความมั่นคงมั่งคั่งในด้าน finance อีก แล้วก็ถ้าเกิดเป็นคนที่วางตัวสมถะให้เกียรติเคารพผู้คน นั่นไง เพราะว่าคุณเคารพเกรงใจผู้คน ผู้คนจึงแบบเคารพและเกรงใจในตัวคุณ ไอ้มองแบบนี้นะ คนรอบตัวที่เขาเกรงใจคุณอะ Death เขาเกรงกลัวด้วยหรือเปล่า The Sun มีชื่อเสียงโด่งดังในบริบทนั้นในสังคมแห่งนั้นในองค์กรนั้นด้วยหรือเปล่า High Priestess The Death The Sun ต่อให้ยิ่งใหญ่ ต่อให้ใหญ่โตคับฟ้า มั่งคั่งมั่งคงแค่ไหนอะนะ บางพลังงานนะ เก็บตัวอยู่เบื้องหลัง หรือแทรกซึมอยู่ในฝูงชนแบบว่า ไม่ได้แคร์ชื่อเสียงเงินทองความโด่งดังอะไรใดๆทั้งนั้นเลย ก็เข้าถึงบริบทของ การเกิดดับแล้วอะมีขึ้นตั้งอยู่ดับไปแล้วอะเกรงใจอะ แล้ววางตัวเกรงใจในการวางตัวของคุณด้วย ดูซิเขาแบบผู้คนรู้จักเขาเยอะแยะมากมากมายอะแล้วเป็นคน อ๋อ มีความร่ำรวยหรือรวยที่รวยทางทรัพย์สินมรดกเยอะแยะเขายัง วางตัวแบบธรรมดาเลย มี ความน่าเกรงใจอยู่ในตัวภูมิจิตภูมิธรรม หรือแถมแบบ ลึกลับซับซ้อน นะแต่ไม่ใช่แบบ น่ากลัวในด้านแบบลึกลับมากอยู่คนเดียวไม่คุยกับใครไม่ยุ่งไม่สุงสิงกับใครไม่ใช่แบบนั้นล่ะ มีความดุอยู่ด้วย ไม่ใช่ว่าจะเข้าถึงได้ง่ายๆนะ หากมีพลังงานของถ้าเป็นนักอ่านไพ่หรือว่าเป็นนักโหราศาสตร์แขนงอื่นก็ตามมีชื่อเสียงมากเลยนะแล้วแถมเป็น ผู้ที่แบบมีความโอ่อ่ามีความร่ำรวยอยู่ใน คฤหาสน์อยู่ในบ้านที่แบบดูแบบมีระดับนะโอ่อ่าใหญ่โตระโหฐานมาก แต่ก็วางตัวธรรมดานะคะไม่ได้เป็นที่ ให้ผู้อื่นแบบน่ากลัว นะไม่ได้ กลางหรืออะไรใดๆต้อนรับขับสู้ดีแต่ว่าน่าจะไม่ใช่ใครๆจะเข้ามา เป็น สมาชิกหรือว่ามาใช้บริการได้ง่ายๆเหมือนต้องแบบมีการ โทรจองคิวล่วงหน้าต้องผ่านเลขาอะไรอย่างเงี้ยคือเข้าถึง ยากอะไม่ได้ง่ายอะไอแค่ยกตัวอย่างนะแต่ว่าดูแม่นไหมแม่นมากโคตรแม่นมากแล้วก็ ค่าบริการก็น่าจะ สูงนิดนึงด้วยแต่ก็ไม่ใช่แบบ สูงมากจนผู้คนรับไม่ได้ ถ้าคุณอ่านไพ่หรือเป็นนักโหราศาสตร์ที่เข้ามาดูนะไอมองว่า คุณมีชื่อเสียงมากแต่คุณวางชื่อเสียงไว้ขนาบข้างไว้เป็นตัวการันตีนะว่า มีความเซนได้นะถึง ดวงจิตดวงวิญญาณแหละแต่ว่าไม่ได้เอามาแบบ ขายฝันใครนะให้ใช้วิจารณญาณเสมออย่างเงี้ยแล้วก็ไม่ได้เห็นแก่อามิสสินจ้าไม่ได้เห็นแก่ ว่าใครเป็นผู้มียศถาบรรดาศักดิ์สูงๆต้องให้แซงคิวก่อนไม่ใช่อย่างนั้น มี จรรยาบรรณไอมีความรู้สึกว่า มีความเป็นจรรยาบรรณในตัวหรือถ้าไม่ใช่นักโหราศาสตร์ใดๆก็ สาขาอาชีพที่คุณมีอยู่ที่คุณเป็นอยู่จะเป็นนักจิตวิทยานักบำบัดใดๆก็แล้วแต่เป็นผู้ที่มีชื่อเสียง โด่งดังแล้วก็ให้การรักษาแบบตรงไปตรงมาใช้จิตวิทยาในการพูดนะคะให้เขาได้เข้าใจ ให้เขาได้ปฏิบัติแบบเหมือนเคารพในตัวของตัวเองนะคะให้พวกเขาแบบเหมือนรักตัวเองเคารพตัวเองแล้วค่อยๆเยียวยาตัวเองไปคุณมีวิธี แล้วก็วิธีของคุณนะคะในการเยียวยาผู้คนด้วย เกรงใจในบารมีนะคะ ชื่อเสียงฐานะเงินทอง ความรู้ความนิ่งเงียบในตัวคุณ นิ่งเงียบแบบมีภูมิธรรมนะ เหมือนคนอมภูมิเหมือนคนมีของ แต่ไม่ค่อยได้เอาออกมาแสดงออกมาโชว์นะคะ คมในฝัก มี Devil ด้วย พลังงาน อะไรบางอย่างที่ Devil กับ The Death อะเหมือนทีนี้มันเหมือนมันไม่ใช่แค่น่าเกรงใจอย่างที่ไอว่าแล้วแหละมีพลังงานที่น่ากลัวด้วย คุณมีอะไร protect คุณอยู่ด้วยหรือเปล่าอะ The High Priestess นะพลังงานที่อยู่ในกึ่งๆทั้งด้านทางโลกและทางธรรม แล้วถ้าเกิดว่าใครร้ายกับคุณนะ จะเจอพลังงาน The Death กับ The Devil เข้าให้เลย พลังงานที่ protect คุณอยู่หรือเปล่า หรือเป็นพลังงานที่อาจจะตีกลับเขาเองก็ได้นะ Devil อะค่ะทำยังไงแล้วได้อย่างนั้นกลับไปเองอะโดยที่คุณไม่ได้ไป ร้ายตอบใคร น่ากลัวตรงที่เขาทำจากกับคุณเนี่ย Temperance อะทำยังไงได้อย่างนั้นกับคุณอะเร็วมากเลย ถ้าทำกุศลกับคุณก็จะได้แบบ มีความผ่องใส มีความใจเย็นเย็นกายเย็นใจกลับไป ถ้าเกิดร้ายมาก็เหมือนกับ Temperance ก็คือไป เทกลับดิดกลับมาทางไหนไปทางนั้นนะคะคุณมีพลังงานเยียวยารักษาบาดแผลอารมณ์และจิตใจ นะ แต่ถ้าใครร้ายมาก็ได้รับมาเหมือนเขาจะรู้ตัว เหมือนคนรอบตัวคุณจะรู้ตัวเองว่าสิ่งนั้นเขาจะโดนเอง โดนโดยทางตรงหรือทางอ้อมก็ว่ากันไป แต่เขาต้องรู้แหละคนคิดร้ายกับใคร เขาย่อมรู้ตัวเองดี สิ่งที่เขาได้รับคืออะไร เดือดเนื้อร้อนใจอย่างเงี้ย แค่เบาๆเบาๆโอ้ The Empress เฮ้ยไพ่ใหญ่เยอะมากเฮ้ยไพ่ใหญ่เกือบทั้งหมดเลย ฮือพลังงานของคนบุญหนักศักย์ใหญ่ ใต้สำรับได้ Justice พลังงานของผู้มีบุญวาสนา มีบุญหนักศักย์ใหญ่ไม่ได้อวยนะ คุณดูได้เองเลยนะคะ การที่คุณปฏิบัติของคุณนะคะภูมิจิตภูมิธรรมของคุณ คุณเช็คตัวเอง ได้อยู่แล้วแหละว่าคุณไม่ได้หลอกตัวเอง คุณมาถึงจุดนี้ได้ เป็นเพราะว่าการสะสมของคุณในทุกๆวันในทุกๆวันพลังงาน นะคะการปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนะสะสมจิตที่เป็นกุศลนะคะจิตของคุณเป็นเทพเป็นพรหมเป็นเทวดา เป็นนางฟ้าอะไรยังไงคุณรู้ตัวของคุณดีนะคะคุณไม่ได้โมโห คุณไม่ได้ดุคุณไม่ได้เกรี้ยวกราด คุณไม่ได้อาฆาตมาตร้ายเหมือน เป็นสัตว์นรกเข้ามาในสิงร่างของคุณ ไม่ได้มีพลังงานของเดรัจฉานอยู่ในร่างกายหยาบของคุณอย่างเงี้ยคุณรู้ได้เองเลย มีพลังงาน The Sun The Empress เกรงใจมาก เกรงกลัวด้วย ทั้งแบบมีอำนาจวาสนาพึ่งพาได้บุญบารมี เกิดมาแบบ ครบเครื่องอย่างเงี้ยถ้า เหมือนมันจะมีพลังงานของคนที่มีมรดกตกทอดมาถึง แล้วแถมยังมี คู่ชีวิตที่ยิ่งส่งเสริมบารมีกันไปด้วย แล้วมันก็จะมีพลังงานของผู้ที่สู้ชีวิตมา แล้วทำให้ภูมิจิตภูมิธรรม The High Priestess เป็นคนเรียนเก่ง เป็นคนที่ขยันนะคะ อดออม แล้วก็ทำมาหากินค่อยๆสะสมมาเรื่อยๆเรื่อยๆจนซื้อที่ซื้อทางใดๆก็ว่าไปจนมานั่งบัลลังก์เป็น The Empress ได้ นะคะ ไม่ธรรมดา เกรงใจในตำแหน่งคุณ เกรงใจในความรู้ความสามารถในญาณสัมผัสของคุณ ในพลังงานของ คือคุณไม่ได้ไปคิดร้ายกับใคร แม้จะอยู่ในจุดที่สูงมากๆนะคะ ผู้คนไม่รู้จะอิจฉาคุณไปทำไมอ่ะ ไม่รู้จะคิดร้ายคิดลบกับคุณไปทำไม เหมือนเขารู้ดี ไม่ว่าจะคนนั้นจะอยู่ในศาสนาไหนก็ตามนะคะ ไม่น้อยมากที่จะคิดร้ายคิดจะทำลายคุณนะกลัวเวรกรรม The Empress ลงอย่างเงี้ย The High Priestess ลง The Sun ลงอย่างเงี้ย แม้แต่แอบคิดว่าจะเมื่อไหร่นะ ตกลงมาเมื่อไหร่นะจะซ้ำเติมให้ดูอย่างเงี้ย ไม่มีเลยนะแบบเนี้ย เพราะว่าตัวของคุณเองอะเป็น The Empress The High Priestess ที่ไม่จำเป็นต้องตก เพราะว่าฉันไม่ได้อยากจะปีนขึ้นสู่ที่สูงอยู่แล้ว ฉันแบบติดดินมาก พื้นๆมากนะคะ มองคุณดีมากเลย เกรงอกเกรงใจ เกรงกลัวด้วยนะ มาดูทีนี้เขานะคะ เขาเกรงใจสิ่งใดในตัวคุณ เขาคนที่คุณนึกถึง พลังงานรวมนะทุกคน เกรงใจเก้าถ้วย เวลาที่คุณแบบ ใช้ชีวิต อยู่กับพื้นที่ส่วนตัวของคุณอะเวลาที่คุณมีความสุขเขาเกรงใจ เขาอยากจะให้พื้นที่นั้นให้คุณได้มีความสุขได้เต็มที่ คุณอาจจะ อยู่กับขนมนมเนยของคุณทำ น้ำสลัดผลไม้ หรือคุณอาจจะออกกำลังกาย หรือไปคาเฟ่ไป พบปะสังสรรค์กับเพื่อนๆ หรือไปร้านอาหารอะไรอย่างเงี้ย หรือแม้ไปกับเขาก็ได้ หาคนที่คบกันอยู่ไปด้วยกัน แล้วคุณจะทานอะไรทานเลย เอาเลยตามสบายอย่างเงี้ย เขาเกรงใจ แล้วก็ถ้าคุณบอกว่า เอ้ย เราไม่ทานนี้นะ เราทานแต่สิ่งนี้สิ่งนี้ เราไม่ใส่สิ่งนั้นสิ่งนั้นนะ เขาก็แบบไปไม่ เขาก็จะเคารพ เขาก็จะ บอกให้สั่งให้ไม่เอาตรงนี้ตรงนี้เกรงใจอย่างเงี้ย หรือขนมนมเนยของคุณน่ะ ถ้าแบบ เขาต้องขออ่ะ ขอชิมได้ไหมอย่างเงี้ย แม้จะคุณไม่หวงก็ตาม แต่ว่าเหมือนคุณทำออกมาดี ทำออกมาสวย หรือซื้อมาแล้วมันมีพลังงานที่แบบ เกรงใจจังเลยอ่ะ เกรงใจจะขอชิมแต่ว่าไม่กล้าฮะ แม้แต่ขอก็ยังไม่กล้านะ The Sun โหพลังงานตรงมากเลยอะ มีความสุขสนุกสนานเกรงใจใน แล้วก็ยังมองว่าเป็นชื่อเสียงอะไรบางอย่างในตัวคุณ บางคนเป็นคนโดดเด่นแล้วก็ entertain ผู้คนให้คนมีความสุขด้วยนะเกรงใจเวลาที่คุณมีพื้นที่เป็นของตัวเองอยากจะชาร์จแบตอยู่คนเดียว ทุ่มเทให้กับคนอื่นมามากแล้วอย่างเงี้ยชาร์จพลังงานก่อนนะก็เกรงใจได้เหมือนกันนะคะ ชื่อเสียงเงินทองแล้วเวลาที่คุณแบบ ต้องการ ที่จะฮีลตัวเองนะคะเกรงใจไม่กล้าถามนะบางทีเห็นหน้าเศร้าๆออกมา ไม่กล้าที่จะซอกแซกเกี่ยวกับคุณเท่าไหร่นอกจากว่าเดี๋ยวคุณคงเล่าเองแหละนะตัวเขาแสดงว่าก็สนิทนะโอ้ เกรงใจสิเพราะรักคุณอะ เกรงใจสิ่งใดในตัวคุณเกรงใจความหวังดีความปรารถนาดีที่คุณมีให้เขาความรักความอบอุ่น ความเข้าใจในตัวคุณที่มีให้เขานี่ เป็นคนรักกัน ไม่อยากทำลายความรู้สึกเกรงใจขนาดนั้นเลยนะเหมือนคน เคารพกันมากเลยอะ เกรงใจความรักที่คุณมีให้ เขาก็รักคุณนะเนี่ยมันมีความรู้สึกที่ ให้ความรักซึ่งกันและกันชอบกันแม้จะ บอกกันหรือยังก็ไม่รู้อะแต่ว่ามันสัมผัสกันได้ว่า มันลึกซึ้ง มันเข้าใจกันได้แล้วมันก็ไม่กล้าที่จะทำให้กันและกันเสียใจแต่ว่า พอเห็นอีกคนนึงเห็นคุณเสียใจหรือรู้สึกไม่ดีเขาก็อยากรู้อยากที่จะ เป็นอีกหนึ่งกำลังใจหรือคนที่อยู่เคียงข้างแต่ก็เกรงใจก็ไม่กล้าถามนอกจากว่า คุณจะบอกเองอะรู้สึกได้ว่าได้กลิ่นว่ากลิ่นตุ่ๆกลิ่นแบบ ได้ รับความเสียใจอะไรมาแน่เลยเศร้าเสียใจมันเซนได้ แต่ถ้าเขาไม่บอกก็ไม่กล้าถามเนี่ย The World มันมีความเกรงใจกันแบบอัตโนมัติอะเหมือนคนรักอะค่ะคุณ <laughs> บอกไม่ถูกก็รักกันอะชอบกันอะไม่กล้าแตะอะเกรงใจอะ รู้ว่า The World ก็คือเหมือนรู้ว่าไม่ชอบสิ่งไหนก็ไม่กล้าล่วงเกินสิ่งนั้นอะมันเกรงใจขนาดนั้น ผิวพรรณ หุ่นสเปคเขาเลยนะคะรูปร่างหน้าตาคุณอะสเปคเขาเลยแต่เกรงใจไม่กล้าล่วงเกินและพูดถูกไหมแบบเนี้ยมันมีบางพลังงานที่มันขึ้นมาแบบนี้นะต่อให้รักแค่ไหนก็เกรงใจอะไม่กล้าล่วงเกิน เกรงใจความรู้ความสามารถในตัวคุณก็ได้เหมือนกัน อยากให้คุณได้ ใช้ตรงนั้น ใช้ความนำความรู้ความสามารถนั้นมาใช้อาจจะเป็นภาษาจะเป็นเทคโนโลยีทำไมว่าเกรงใจในความรู้ความสามารถเหมือนกับคนมีของเยอะอยากให้คุณแบบปล่อยของจะไม่ดักทางจะไม่ เบรกจะไม่ห้ามอย่างเงี้ย มีอะไรก็แบบใส่มาเต็มที่เลย ถ้าอะไรที่เขาช่วยเหลือได้เดี๋ยวเขาให้บอกเขานะอย่างเงี้ยถ้าช่วยเหลือได้ แต่ว่าที่สุดของที่สุดแล้วก็คือเก่งอะเป็นคนเก่งมาก The World อะ เกรงใจ Strength เก่งและแกร่งด้วย กล้าหาญ เกรงใจเกรงความเป็น Strength ในตัวคุณก็เด็ดอะเด็ดเดี่ยวเด็ดขาด The World ที่สุดแล้วอะ The Sun อีกสุดๆของสุดๆไอไม่รู้จะว่ายังไงแล้วเนี่ยเกรงใจเนี่ย มีความอดทนอดกลั้นสูงเฉลียวฉลาดกล้าหาญแล้วก็ได้สำรับนะหนึ่งถ้วย เพราะรักจึงยอมไว้สิเกรงใจ <laughs> เพราะรักจึงเกรงใจ เขารักเขาเกรงใจอะไรในตัวคุณมันไม่มีเหตุผลนะมันไร้เงื่อนไขอะเนี่ยหนึ่งถ้วยอะที่เขามีแล้วใต้สำรับอีกคือราชาถ้วยอะคุณ มันเสมือนกับคนรักกันแล้วมันไม่แม้แต่ที่จะแบบ แตะเช็คโทรศัพท์อะมันแบบนั้นอะ แล้วมี The Emperor ขึ้นมาเขามีแต่จะดูแลปกป้องคุ้มครองคุณมีอะไรที่แบบคุณไม่ชอบถ้าคุณไม่ชอบเขาไม่ทำอะเนี่ยThe Magician อะ กลัวว่าคุณจะเสียใจซะมากกว่า น่ะมันเป็นพลังงานแบบนี้ ก็ดูอยู่ห่างๆนะคะเหมือนคุณเป็นคนเก่งเป็นคนแกร่งเป็นคนที่ The World จัดการอะไรได้มีดูซิมีอาวุธอยู่ในมือมีคาถาอยู่ในมือแล้วเป็น The Sun อะมีพลังงานขนาดนั้นน่ะ ก็เกรงใจ ภูมิ ความรู้ของคุณชื่อเสียงบารมีของคุณ ความองอาจกล้าหาญจะทำอะไรก็ต้องดูก่อนดูหน้าดูหลังก่อนว่าหรือจะไป ทำให้คุณเสียชื่อเสียงไหมอย่างเงี้ยค่ะจะมาในลักษณะนั้นเพราะว่าไพ่ใต้สำรับที่ไอให้ดูเมื่อกี้มันเหมือนกับคนที่รักคุณ รักชอบคุณ มันชอบไปแล้วมันรักไปแล้วก็อันไหนที่ไม่ชอบเราก็ไม่ทำก็แค่นั้นเองก็เกรงใจอะแค่นั้นแหละนะไม่อยากทำให้เสียใจอะ ก็จะประมาณนี้นะทุกคนขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมรับฟังขอบคุณมากๆเลยขอบคุณทุกการติดตามไม่ว่าจะเป็นในด้านของการกดไลค์กดแชร์การที่คุณอุตส่าห์ดูโฆษณาให้จนจบแล้วก็อุตส่าห์แบ่ง Super Thanks มาให้แต่ต้องไม่เดือดร้อนตัวเองนะคะทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณให้มาขอให้คุณได้รับกลับไปเป็นร้อยเท่าพันเท่าขอให้คุณประสบความสำเร็จบนเส้นทางที่คุณปรารถนาไว้เช่นเคยแล้วขอให้คุณมีความอุดมสมบูรณ์พูนพร้อมทั้งด้านโภคทรัพย์และอริยทรัพย์ตลอดไปสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ